จะได้เคลียร์ใจกับเขาไหมอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับอาจารย์แม่ฮันนี่นะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชานะคะ ก็ขอให้มีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะลูกๆ ใครที่ไปทำบุญแม่ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เอาละมาดูกันซิว่าวันนี้พลังงานดีๆจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนหรือไม่ทุกๆ relationship นะคะ ทุกๆความสัมพันธ์สามารถเข้ามาดูในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เอาละเป็นการ random นะคะทำนายไพ่โดยภาพรวม ไม่อาจตรงกับทุกคนได้วันนี้ถ้าพลังงานไพ่ออกมาดี กดแชร์กดรับคำทำนายกดใจกันเลยนะคะลูกๆ แต่ถ้าไม่ตรงไม่ใช่อย่าคิดมากแนะนำมาดูดวงส่วนตัวกันนะ อาจารย์แม่รับรองความแม่นความปังลูกดวงของอาจารย์แม่ตอนนี้กลายเป็น ลูกดวงขาประจำเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่กันไปหลายต่อหลายคนแล้วนะคะ ลูกๆยังไงก็นะคะ เปิดใจทักกันมาจองคิวกันได้เลยนะคะ เรามาดูกันซิว่า <coughs> คุณกับเขาเนี่ยจะได้เคลียร์ใจกันหรือไม่นะคะ โอ้โหลูกๆ พลังงานดีมาก ใครที่มีปัญหากับคนรักคนคุยกับสามีขอบอกเลย คุณมีพลังงานของ soulmate มีพลังงานของความเป็นคู่รัก มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะคะ ดังนั้นต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหน สุดท้ายจะกลับมานะคะ ได้เคลียร์ใจคือไพ่ดีมากค่ะลูกๆ ใบแรกก็แบบ แม่ไม่อยากเปิดต่อแล้วอ่ะ อ่า ลูกๆอ่ะเป็นคนเก่งนะคะ เขาน่ะมองว่าบางครั้งลูกๆอาจจะมีทิฐิอาจจะมีความเป็นอีโก้บ้างแหละ ไม่ยอมลดลาวาศอกบ้างแหละ แต่เพราะรักจึงยอม เพราะรักจึงได้เคลียร์ใจกันนะคะลูก อ่ะ แล้วมาดูอีกหนึ่งใบนะ อ่ะ เป็นช่วงเวลาของการทบทวนนะคะ แน่นอนแหละ มีความ มีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ มีพลังงานของความที่เขาอะอยากจะให้เรานะคะ ลดอีโก้ ลดลาวาศอกบ้าง อยากจะให้เราทบทวนพฤติกรรมความคิดของตัวเองนะคะ ลูกๆ แต่มันมีความรักอยู่แน่นอน ได้กลับมาเคลียร์ใจกันแน่นอนค่ะแม่ฟันธงนะ นี่ไง โอ้โห พลังงานเนื้อคู่ดูสิ ผู้หญิงแกร่ง ผู้ชายผู้เพียบพร้อม แม่ขอบอกเลยวันนี้คลิปนี้ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้เป็นพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ ความเป็น soulmate สูงมาก ลูกๆนะคะ ดิวกับใครคุยกับใครอยู่นะ คนนั้นคนนี้นะคะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ลูกดิวแล้วอยู่ในใจของลูกๆอ่ะ เขาคือเนื้อคู่ soulmate ของลูกๆเป็นรักแท้นะคะ นะคะ ขอบอกเลยเนาะ นี่มีโอกาสปรับความเข้าใจ ดีมากเลยค่ะลูกๆอ่ะ แล้วเขาฝากมาบอกว่าอะไรขอหนึ่งใบนะคะ อ่า สิ่งที่เขาฝากบอกมาเนี่ย เห็นไหมมีการทะเลาะกันนะ เราจะเคียงข้างกันตลอดไป ทะเลาะกันแค่ไหนได้เคลียร์ใจกันแน่นอนนะคะ มาดูลัคนาราศีกันเลย